ใส่เนาะแม่หมอ แม่หมอขาป้าบักทั่วคุณแม่มางามแท้ เบิ่งบักทั่วแล้วพี่น้องแล้วแตงใบบักทั่ว เรื่องหาเบิ่งดูนี่บักเขีย บักเขียพันธุ์หยังคุณแม่นี่ คุณน่ะผักขี้เหล็กเพิ่นก็งาม บักทั่วพร้อมโอ้ยบักทั่วแม่งามแท้ เบิ่งดูเบิ่งดู เบิ่งแล้วแตงใบพี่น้องแตงใบออก
มันน่ะนานมัน
อัน
รดน้ำมันบ่ค่อยถือ
กินหมาก ให้ตัดใบเห็นบ่ นี่คือเพิ่นว่านนะเบิ่งเด้อคุณยายเราดูดูเด้พุ่น
บ่ได้บ่ได้แต่ง
ดกพร้อมหน่วยงามพร้อมดีบักทั่วเรา
มันยังอันนั่นตัวนี้
ที่
เออมันเป็น
พ่อไปสู่ตลาดแล้วนั่นนี่คุณยายเนาะ
คือว่ามื้อแลงเลยสิเก็บแต่ว่าเลี้ยงว่าอย่าเก็บน้อยหลายมันตำบ่เป๊ะ
แม่นแม่นอ่ะซ้ำนี่พอดีเนาะนี่ซ้ำหน่วยนี่ที่เฮาจับบังหันพอดีตำหวานนะ
เพราะว่า ทุกเที่ยข่อยเก็บข่อยเก็บตึงๆ
ขายได้เจ้าละหลายปานใดล่ะนี่บักทั่ว
เก็บมื้อนั่นได้หัวก็ได้60 70
เออเริ่มเก็บมันบ่
เก็บสองเที่ยเที่ยนึงได้ เที่ยนึงได้60เที่ยนึงได้
สองตายายพี่น้องสวนอยู่หลังโรงเรียนรอๆหน้ายายนุชนั่นล่ะออกมาเบิ่งก็ได้มาซื้อเด้อ
เอออะไรเอง
คุณน่ะมาซื้อมาหาได้แล้ว
มันสิได้เก็บบ่หูมันสิทันตรงอยู่บ่
ก็สิ
บ้านก้อนนี่ แตงออกมันนั่นเวลาน้ำมันมามันบ่ถือ
บักพริกอีหยังคือดกแถบบัดนี่พริกพันธุ์อีหยัง
เนี่ยพริกน้อย
บักพริกน้อยเบิ่งดูพี่น้องพริกเรา
ปลูกบักทั่วซับกัน
บักพริกก็สิได้ขายได้นี่สิล่ะผู้เฒ่าเนาะ
แตงลงแล้วก็เลยอัน
ผู้เฒ่าไว้เกษียณดกดกอยู่ขนาดว่าต้นเก่า
ต้นเก่า
ที่ต้นเก่า
บำรุงปลูกปุ๋ยเอา
บักเขียกับเขียเก่าเบิ่งดูพี่น้องขนาดที่ต้นเก่าแล้วนี่บักพริกอะ
แตงลง
ดกคักแม่
แตงเอา
ทำสาวมาแล้วเป็นเกษตรเราเคยเฮ็ดเด้สองยายนี่สองตานี่ พุ่นน่ะเฮ็ดประจำ
3 ปีขาหักเลย
ก็เลยผักโอ้ม่วงพันธุ์อีหยังล่ะงาม
นี่เป็นอันพันหยัง
โอ้ดกคักดอกม่วงแล้ว
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้ อ้าปลากิมีหมากพร้อมติเอ้า ก็เป็นตัวดีแท้
นี่ต้นนี่
โอ้พี่น้องแล้วเบิ่งเป็นหน่วย คนละโอ้ยนึกก็อยากแท้เนาะเนาะ เป็นหน่วยสอสามสี่หน่วยแหมแต่ว่าเป็นดอกไม้มาแซมขึ้นมาอยู่จ้ะบัดนี้ มีเป็นไรหน้าส่วนผสมพี่น้องตอนนี้สิเป็นน้ำแล้วมาผักโซลาร์เซลล์เบิ่งผักขี้เหล็กแล้วดูก็มีบ่อึดบ่อยาก ตั้งพุ่นก็สิเป็นโซนต้นไม้ พุ่นแล้วเนาะคันแกงก็ได้ขายตัว อันนี้บักเขียเล่าพี่น้องบักนี่ก็บักเขียต้นเก่าที่นี่ นี่ บักเขียต้นเก่าแล้วมาเฮ็ดสาวเบิ่งนี่เพราะว่ายายนุชเห็นน้ำเล่าอยู่ นี่บักเขียเรามาแต่งเป็นสาวใหม่ ต้นเก่า เนาะอันซ่อนพี่น้องอันซ่อนอันซ่อนผู้เฒ่าไว้เกษียณค่ะ